เพราะเราเชื่อว่าบ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นศิลปะแห่งการใช้ชีวิตและจุดเริ่มต้นของความสุข ที่โครงการบารานี บลิซ เราใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนในการออกแบบ และการก่อสร้างที่ได้มาตรฐาน เพื่อให้คุณได้อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ไปได้ยาวนาน คุณภาพ ใช้วัสดุพรีเมียมจากบริษัทชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาจาก เอส ซี จี ประตูและหน้าต่างจากทอสเทม รวมถึงวัสดุและอุปกรณ์จากบุญถาวร เพื่อให้บ้านแข็งแรง ทนทาน สมบูรณ์แบบ มาตรฐาน ร่วมมือกับบริษัทก่อสร้างชั้นนำ พร้อมทีมวิศวกรที่มีประสบการณ์สูง ควบคุมงานทุกขั้นตอนเพื่อให้บ้านในโครงการได้มาตรฐานระดับมืออาชีพ ความรับผิดชอบ เพราะบ้านคือจุดเริ่มต้นของความสุขและความมั่นคงในชีวิต จึงเป็นที่มาของแคมเปญ BARANEEPremiumCare รับประกันส่วนควบเพิ่มพิเศษนาน สาม ปี เพื่อให้คุณสบายใจและไม่ต้องกังวลในอนาคต เพราะเราไม่ได้แค่สร้างบ้าน แต่เราสร้างความเชื่อมั่นและอนาคตที่ยั่งยืนให้กับทุกครอบครัวที่เลือกเรา